เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านพี่น้องแล้วก็ทุกท่านด้วยนะครับ <coughs> ก็วันนี้ผมอ่ะก็จะมาเล่น เอ่อหมดอะไรวะหรือว่าสร้างห้องครับสร้างห้องแล้วก็ เล่นฟรีๆกันนะครับ โอเค ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างเนี่ย โอเคป๊อปก็ให้ยิงเลย ยิงเลยเพื่อนเพื่อนเพื่อนเอ้ยเจ็บเจ็บเพื่อน เพื่อนเอ้าไม่มึง ตั้งในวอวะกูจะเอายังไงวะเนี่ย เอาเอามันออกยังไงวะโอ้เพื่อน อะไรวะโอ้ อีหยังวะเนี่ยเอ้าดันยิงขาอีกโอ้โห ชิบหาย อัดขาด้วยโอ้โห ว่าจะอัดหัว โอ้โห แม่งโกงว่ะ โอ้โอ้ล้มแล้วโอ้โหเรียบร้อยครับ โอเคครับรอบนี้ผมอ่ะไม่ยอมแน่ครับไม่ยอมแน่ ขอให้ชนะให้ได้ครับทุกคนเอาเอาปืน Desert นะครับ อันแรกๆต้องเอาเกม Desert ก่อนนะครับ คือว่าเตรียมกันนะครับเตรียมกันให้เล่น Desert โอเค มันไหนวะป๊อปให้โอ้โหเอามันอยู่ด้านหน้าเราไม่เห็น โอเคเออ เอาเอาเอาเจ็บเจ็บเอามันอยู่เอาสองตัว แบบนี้แพ้สิครับเนี่ย ผมนี่สิครับที่แพ้เออ เพื่อนอยู่ในวะไม่ได้ไม่ช่วยเลยโอ้โหเพื่อนเพื่อน ก็เติมยาแป๊บ โอเคเติมแล้ว มาลุยต่อครับป๊อปให้โอ้โหไม่โดนมันขึ้นหัวว่ะเอา กำลังมันอยู่ครับตอนนี้มัน อยู่ไหนวะ ไม่ด้านด้านด้านข้างโอ้ป๊อปให้โอ้โหอัดตัวผมครึ่งหลอด เอาเอาออกวงผิดพลาดนิดหน่อยโอ้โห โอเคกระโดดยิงป๊อปให้โอ้โหเอากับตายแล้วกู เอากับตาย เอา โอเคไปก่อนเอ้าเอากูออกทำไมวะ เอ้า คำถามคือกูออกทำไมวะตรงนั้นโอ้ยโอ้ตายฟรี เออ รอบนี้ชนะเรียบร้อยนะครับไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะโอ้ ดูสิครับสามสามต่อสอง เพื่อนเพื่อนเล่นดีๆหน่อยนะเล่นดีๆรอบนี้เราต้องชนะแล้วนะครับ เออเออพวกเขาก็ล้มอยู่อีกตัวหนึ่งตัวครับ ล้มแล้วชุบไม่ได้นะ เอาละครับจังหวะนี้สองต่อสองนะครับเอาเขายิงโอ้โดนกันไอวอก็เอายังไงวะโอ้โหออกได้นะครับก็ออกได้แล้วเรียบร้อยก็ วิ่ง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 นะครับวิ่งเพื่อนเพื่อนวิ่งแล้วก็วิ่งแล้วก็ตั้งวอตั้งวอแล้วก็ ตั้งวอก่อนนะครับก็กระโดดเข้าไปด้านบน แล้วก็กระโดดเสร็จแล้วก็พับมาให้ยิงก็ไม่โดน เอายังไงวะเอาไงวะยังไงวะเพื่อน ศัตรูด้านหน้าเอาเพื่อนผมล้มหนึ่งตัวเขาก็ล้มเหมือนกันนะครับโอ้อะไรวะเนี่ยแล้วก็ โอ้โหเรียบร้อยครับ พวกเขาตายกับวงอีกตัว เรียบร้อย ตอนนี้ก็หนึ่งหนึ่งนะครับเออเสมอกัน เอาละครับรอบนี้เป็นยังไงครับรอบนี้แล้วก็ผม ยิงก็ตั้งวอ แล้วก็ตั้งไอวอแล้วก็แล้วก็อะไรวะแล้วก็ป๊อปให้โอ้โหไม่โดนครับให้เพื่อนผมไปก่อนนะครับแต่ผมอยู่ด้านล่าง แล้วก็ผมก็ขึ้นแล้วก็ยิงป๊อปโอ้โหเรียบร้อย แล้วก็มีเพื่อนเอ้าเอ้าโดนด้านล่าง เอ้าแบบนี้ป๊อปก็ให้โอ้โหไม่โดน เติมยาแป๊บหนึ่ง โอเคเติมยาแป๊บหนึ่ง เติมยาเสร็จแล้วก็ไปต่อครับไปต่อ มันอยู่ไหนวะเออ เอามันอยู่ด้านนั้นพบไงโอ้โหครึ่งหลอดกูนี่ครึ่งหลอดแล้ว โอ้โหน่าจะโดนที่ตรงคอนะครับ กูกับตายโอ้โหเติมยาเรียบร้อยครับก็ ยังไงวะยังไงวะเนี่ยแล้วก็ออกครับ ออกให้โอ้โหครึ่งหลอดเหมือนกันนะครับผมว่า จังหวะนี้ยังไงครับจังหวะนี้ผมไปด้านล่างด้านหลังนะครับแล้วก็ กระโดดพบก็ให้โอ้โหเรียบร้อยล้ม เรียบร้อยครับ มันอยู่ไหนวะอีกตัวอยู่อีกสองตัวนี่เอ้าเอ้า โดนหัวเฉยโอ้โห เอ้าตายแล้วครับ โอเครอบสี่ก็ ต้องดีกว่าเดิมครับรอบสี่ต้องเอาให้ได้โอ้ยยิ้มเรียบร้อยแล้วก็ ป๊อปก็ให้โอ้โหไม่โดนหัวสักที ไอ้รอบนี้ยังไงครับป๊อปให้โอ้ไม่โดนรอบนี้ ป๊อปไม่โอ้กูครึ่งหลอกแล้ว เอาตรงยาแป๊บตรงยาแป๊บไม่ไหวไม่ไหว เอาเขาเจาะไอ้วอด้วยโอ้โห ป๊อปก็ให้โอ้โห ไม่โดนว่ะ เอาไม่โดนเอากูจะตายแล้วเอา กับตายกับตาย ยังไงยังไงวะยังไงวะกูตั้งวอก่อนตั้งวอแป๊บ เอาทำไมกูตั้งวอนอนวะโอ้ ผิดพลาดยังไงวะ โอเค กระโดดพบก็ให้โอ้โหเรียบร้อยโดนหัวเขาก็โดนหัวผมก็โดนหัวเหมือนกันโอ้โห ตอบให้โอ้โหชนะครับ เออ ก็บอกแล้วว่าครับว่าจะเอาคืนรอบนี้ ก็เสมอกันนะครับ รอบที่ห้าก็เป็นยังไงบ้างรอบที่ห้าก็ กระโดดแล้วก็ตั้งวอลแล้วก็เอาอยู่ด้านหน้า พบก็ให้โอ้โหโดน อัดตัวสี่ ล้มหนึ่ง อยู่ไหนอีกอีกสามตัวอยู่ไหนวะ เอามันอยู่เอ้าทำไมมันหันมาด้านผมยิงสิครับ รอไร ล้มสองล้มสองแล้วอีกสองตัวครับ สองตัวเอามันอยู่ด้านหน้าครับ โอเคชนะ ชนะแล้ว เออก็อย่างว่านะครับมันเนาะ รอบนี้ขอเอาปืนเอ่อปืนลูกซองนะครับลูกซองควง มันอยู่ด้านไหนพบได้โอ้หนึ่งเอ้า เอ้า โดนด้านขวาเฉย เกือบหลอดนะครับทุกคนเติมยาแป๊บเติมยา โอเคเรียบร้อย ลุยต่อลุยต่อบ๊อบว่าให้โอ้โหไม่โดนหัวสักที อีกตัวอีกครั้งนี้โอ้โหเอ้า กูครึ่งหลอดแล้ววะนี่โอ้โห ป๊อบก็ให้ โดนตัวสิ อีกตัวอีกครั้งนี้โอ้โหเรียบร้อย เอาเอาโอ้โหเพื่อนเขามายิงหัว ดูลูกซองเขาสิ โหดหรือไม่โหดเออเพื่อนผมก็ล้มครับ เอายังไงวะเพื่อนซ้ำตอนหนึ่งครับยังวันนี้ ยังไงวะยังไงวะซ้ำตอนหนึ่ง แล้วก็เพื่อนผมไม่รู้จะไปไหนโอ้โหเรียบร้อย รอบนี้เสมอนะครับสามต่อสาม พับให้โอ้โหโดนตัว ทำยังไงวะที่จะโดนหัวครับโอ้โหโดนสิบสี่ครับโดนหัวสักทีอ่ะโอ้โห ปั๊บก็ให้โอ้โหเอ้าขึ้นหลอดแล้วอ่ะกูเนี่ย เติมยาแป๊บ เพื่อนอย่ารีบสิ โอเคเติมเรียบร้อยก็ยิงปั๊บให้โอ้โห ลมแล้วกู เอาเพื่อนผมยังไงครับจังหวะนี้ยังไงครับจังหวะจังหวะนี้ยังไงครับ เพื่อนบอกว่าหนีสิครับรอไร โอเคล้มหนึ่ง ก่อนจบคลิปมีกิจกรรมแจกบัตรเติมเกมเพียงทำตามกติกาที่กำหนดไว้แล้วก็อย่าลืมมาทำกิจกรรมด้วยกันนะครับ